อยู่นะเนื้อมันนิ่มมากข้างในจะบอกว่าไงมันก็เป็นแต่แซ่บแท้น้ำพริกปลาร้าก็อร่อยอร่อยค่ะนะอันนั้นแก้วส้มที่ได้ลูกน้ำพริกปลาร้าแม่โชคแล้วก็ หมูข้าวเหนียวข้าวเบื่อค่ะจะไปแกงหน่อไม้เนาะมันก็เยอะแล้วก็หั่นนี่แกงไปด้วยกันพะนะก็จะใส่ด้วยกันประมาณนั้นเห็ดนิ้วกับเห็ดนางฟ้านางฟอกใบตู้นะคะใบโหระพากลัวมันเสียกลัวมันช้ำปกติใส่เห็ดก่อนเนาะก่อนที่จะใส่ข้าวเบื่อใส่เห็ดนะคะโอเคเห็ดมันจมลงไปเองให้เห็ดมันสุกมันใหญ่มันนี่ค่ะที่จะเตรียมใส่เขาลงไปเลยจ้านะก็ปล่อยมันเดือดไปที่เราชอบนี่แหละค่ะชอบใส่เยอะโอเคล้างลงไปแล้วก็คนเข้ากันนี่ผงชูรสเนาะพูดถึงผักเนี่ยมันถูกเนาะซื้อมาสามจะมาลวกกินกับเกี๊ยวปลาร้าเกี๊ยวปลาเด็กนะคะกับมะเขือแล้วก็จะแกงเนี่ยค่ะอันนี้ใบแมงลักโอ๊ยวางไว้จังหน่อยก่อนว่าจะมาเป็นนางแบบอันนี้ใบแมงลักนะแกงหน่อไม้กำลังต้มหน่อไม้อยู่ใกล้สุกแล้วกำลังต้มอยู่ค่ะก็เลยว่าจะมาเป็นนางแบบสักหน่อยนึง <laughs> โอ้ยหมูจะสุกย่างหมูอีกแล้วนะสองก้อนแต่ไม่ใช่อะไรไม่ใช่หมูแบบนั้นนะอีกแบบหนึ่งอันนี้ย่างแบบของแฟนนะคะเป็นก้อนๆ <laughs> ก็เลยจะย่างแล้วเขาจะทำน้ำราดอะไรแบบเนี้ยแต่แม่โชคปรุงแบบเกลือแล้วพริกไทยนะคะแต่สองก้อนนี้ใส่ผงชูรสสักหน่อยนึง <laughs> อะไรประมาณนั้นเพราะว่ามันก็จะแตกต่างกับอันนั่นเนาะประมาณนั้นแหละค่ะก็มาโชว์นี่เห็นไหมคะเดี๋ยวจะมาให้ดูว่าเดี๋ยวแม่โชคจะให้ดูอันนี้สุกค่ะเพราะแม่นั่นปลาปลาร้าเป็นตอนๆเนี่ยถ้าเราเอาไปทำให้มันร้อนแล้วก็มาเอาเอาพริกไปอบแต่ว่าข่าตะไคร้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อบเนาะสดตำรวมกันเนาะก็จะกินกับนี่แหละค่ะมะเขือแล้วก็แกงหน่อไม้หมูผัวผัดแซงหน้ามาเสร็จก่อนนี่ผัวจะหมุนยังไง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 แล้วก็ราดส่วนเราจะไปจิ้มแจ่วส้ม <laughs> แล้วก็ลินเครื่องดื่มมาเย็นๆเลยวันนี้มาสุก <laughs> ไม่สว่างก็ไม่เลิกว่างั้นเนาะกินกับแก้มเอาวันหลังค่อยลดเนาะค่ะเนาะมาค่ะจะมาลวกมะเขืองามๆยังท้องต้มมันเมื่อวานนี้ <laughs> ลองท้องไว้ก่อน ลวกผักกินกับ แก้วปลาแดก <laughs> แก้วปลาร้า น้ำจิ้มก็ว่าไปแล้วก็เสร็จแล้วก็ น้ำมันเดือดก็เอาลงไปแล้วก็จบ ไม่ต้องลวกนาน ประมาณนั้น ก็ยังไม่ต้องเอามาหมดทุกอันหรอกเนาะ ประมาณนั้นนะคะก็ ก็ตามที่เห็นแต่ไม่กินก้างหรอกค่ะแต่ใส่ทั้งก้างเลยค่ะ ใส่ทั้งแบบนี้เลยเสียดายมัน ให้มันหอมอยู่ในหม้อประมาณนั้นแหละ นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะแกงหน่อไม้ ใส่แค่นี้แหละ แล้วจะตักโชว์ โอ้ย ลืมเอาเห็ดหูหนูมาใส่ อุ้ยเห็นไหม ตักโซ่สักถ้วยนึงก็แล้วกันเนาะ มันก็เยอะอยู่นะเนี่ยมันเยอะ ต้องบอกมันเยอะมาก แกงหน่อไม้ไม่ช่วงนี่แหละเออ เห็ดนางฟ้าก็โลหนึ่งร้อยกว่านะเดี๋ยวนี้ แต่ก่อนเดี๋ยวนี้อะไรก็แพงก็ช่างมันเถอะเนาะแต่เราก็ต้องกินเราก็ซื้อน้อยหน่อยก็แล้วกันอะไรประมาณนั้นนะคะแต่เขาเข้มข้นมากแต่ว่าข้าวเบื่อเนี่ยต้องใส่เยอะอีกนิดนึงมั้ง จะได้แบบว่าเออ ว่าได้ทำแกงหน่อไม้โชว์ นึกออกไหม หน่อไม้สี่กระป๋อง ลูกก็ชอบกินนะเขาตักกินเล่นนะแม่ ถ้ามัน มีผักอีตูอยู่ข้างหน้าก็รู้ไม่มีอะไรพิเศษเนาะ โอ้เกี่ยงเลยหมอมันเลย มันจะสว่างนิดนึงโอ้ยเต็มอันเนี้ย โอ้ my god มันทำไมเยอะอะ หมูเดี๋ยวมาไปหั่นหมูเดี๋ยวต้มมันฝรั่งให้แฟนอยู่ก็จะหั่นหมูแล้วก็ทำน้ำราดให้แฟน โอ้กับข้าววันนี้เสร็จแล้ว เอาแค่นี้ก่อนเนาะ ว่าจะหั่นหมูให้บอกมีข้าวเหนียวด้วยนะคะ ข้าวเหนียวจินอุ่นอยู่นะ นี่คือข้าวเหนียวเนาะให้ดู สี่กิโลก็ได้หมูนะ มันก็เป็นแต่แซ่บแท้ น้ำพริกปลาร้าก็อร่อยอร่อยแล้วนะ อันนี้แก้วส้มพี่เลยลูก น้ำพริกปลาร้าแม่โชคแล้วก็ หมูแฟนแล้วก็ลูกอะไรเนี่ยถ้าเราก็จะกินไม่หมูไม่เยอะหรอกค่ะ ข้าวเหนียว เนื้อมันนิ่มมาก นี่จะสับให้แฟนเนี่ย สับแล้วเนื้อเสือก็เลยเอาหมอให้ดูเห็นไหมคะ เนื้อมันจะนิ่มๆแต่หนังมันจะกรอบๆให้ดูมันนิ่มเห็นไหมคะข้างในมันนิ่มแล้วตรงนี้มันกรอบอร่อยค่ะจะบอกไง เนี่ยฝรั่งเขาก็กินแบบเนื้อแต่แต่ไม่ชอบชอบที่มีมันเนาะแต่แฟนก็จะจีบอันนี้ให้เขาได้กินนะ เขาจะน่ารักเขารู้ว่าแม่โชคชอบอันเนี้ย เขาก็กินอยู่แต่เขาก็จะให้เรากิน ซึ่งกินหนังมันก็ไม่ค่อยจะดีนะแต่ว่า นี่ค่ะก็ให้ดู นั่นน่ะก้อนก้อนละสามช้อนครึ่งสี่ช้อนพอดี สี่ช้อนเนี่ยไม่ต้องเต็มมาก นัวพอดีข้างข้างนอกริมๆแบบแบบแบบนี้มันก็จะ ออก เค็มๆนิดนึงไม่ต้องเค็มมากหรอกกินกับข้าวแต่อันนี้กินเล่นเลย แต่แฟนจะกินกับน้ำของเขาแล้วก็ผัก แล้วก็ ประมาณนี้แหละค่ะง่ายแล้วต้มมันฝรั่งหมูนั่นแหละค่ะ แล้วก็ได้ทำเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วแล้วแต่จะราดเอง เป็นเรื่องของเขาแล้วจะไปกินแกงหน่อไม้ ง่ายแล้วต้มมันฝรั่ง